ผู้ชายจำเป็นต้องใส่กางเกงในไหมครับ เวลาผมวิ่งออกกำลังกายแล้วไม่ได้ใส่กางเกงในเนี่ย
อ่ะ
บางครั้งจู่มันแกว่งไปกระแทกกับไข่ เพราะมันแกว่งไปแกว่งมาจนทำให้รู้สึกจุก เป็นแบบนี้บ่อยๆ อันตรายไหมครับอืม
จริงๆแนะนำให้ใส่นะใส่เถอะเนาะไม่ใส่กางเกงในรัดๆนะคะใส่เป็นบ็อกเซอร์หรืออะไรก็ได้นะคะให้มันมีการเขาเรียกว่ามีการเหมือนพยุงนะพยุงไข่เรานิดนึงกับน้องชายของเรานิดนึงนะคะใช่เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีอาการจุกแน่นอนค่ะเพราะมันก็จะมีการแบบห้อยนะห้อยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีการขยับมีการห้อยนะคะนะอืมใส่เถอะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ เออ อืม ค่ะ นะใส่เถอะ เออ จริง ๆ เพราะว่าเราไปออกกำลังกายเนี่ย
ใส่เถอะ
แค่เดินในบ้านถ้าคุณไม่ใส่มันก็มีโอกาสจุกได้แล้วแหละนะคะ
อืม
นึกนึกถึงตามความเป็นจริง
อืม ค่ะ
ยิ่งคุณไปวิ่งไม่ว่าจะวิ่งเร็ววิ่งช้าวิ่งอะไรก็ มันควรต้องใส่ เขาถึงมีผลิตภัณฑ์แบบกางเกงในที่เหมาะกับออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ใส่เถอะนะคะ แบบแบบนี้มันทรมานนะคะ
ได้
รักคืออะไร